สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าแล้วครับช่องไผ่แอนหำโอ สิมาลองว่าวตัวสีชมพูสีเขียวสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมตร 70นะครับ ซึ่งหม่องแล่นกับ ที่แรกว่าสิแล่นข้างร้าน วันนี้ก็เลยเปลี่ยนเพราะว่าข้างร้านน่ะมันจ่อ มันบ่มีหม่องแล่นครับผมวันนี้ก็เลยกลับมาแล่นหม่องนี้ครับเพราะอันจะเป็นทางยาว ฮอดพี่เลยครับผมลมบักยางแฮงเลยพี่น้องนี่ ครับเดี๋ยวเบิ่งสภาพงานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเป็นสามสีจริงๆผ้าล่มตัวนี้ก็ลื้อออกจาก จุฬา2 เมตร 10นะครับคิดว่าจุฬานี่มันต้องใส่ผ้าล่มสีล่มบ่ผ่านมันต้องจะขึ้นดีนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของผมเองนะครับเนาะแต่ว่าพี่น้องชาวว่าวก็แล้วแต่สิเลือกใส่ผ้าล่มนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น เมตร 70นะครับผมปีกนี่เมตร 70นะครับลูกนี่เครื่องหนึงก็คือ85เส้นนะครับส่วนสูงนี่อยู่ประมาณ180ครับผมสนูก็เป็นผมรีวิวไปก่อนอันนี้นะครับสนูไป14มิลหัวไหวหัวเห็ดนะพี่น้องเนี่ย อันนี้สิพร้อมแล่นแล้วครับพี่น้องพอดีมากคนเดียว สิตั้งไว้ ก็จะล่องเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็รอเบิ้งครับผม ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คุณครับพี่เทิงฟางครับผม เดี๋ยวผมซูมให้เบิ้งนะครับ นิ่ง ต้องขยับหัวลงอีกจังหน่อยครับจริงๆผมมักวาวเล่นแอว ล่มบนอ่ะบ่แห้งบ่ใดแต่ว่าล่มล่างนี่แห้งเลยพี่น้อง คุณครับกกใหม่ นี่แหละครับมองเล่น มีแต่ปลาเขาแต่ว่ามีถนนลงไป ล่มมันลงไปทางนี้พอดี ก็เรียกวาวมาล่อง ตัวเมตร 70ครับผม พอดีเพิ่น <laughs> สูบน้ำ ก็เลยได้ยินเสียงแตกๆหน่อยนึง ส่วนวาวก็ขึ้นแล้วครับนิ่งอยู่ สนุกกับพ่อได้ยินอยู่ครับ อาจจะขั้นอ่อนจังหน่อยขั้นที่รีวิวไปแล้วล่ะครับผม ใบ14มิล ยาว90ขั้น160เสียงซ่าครับผมบ่เร็วปานใด นะครับ นี่แหละครับมองปู นี่ครับเชือก ที่ลากไว้เมื่อกี้ ให้ปีกดันลมจังหน่อยเนาะพี่น้อง นี่ครับ ลมดีลมดีต้องเอาวาวมาล่อง แล่นอยู่ข้างร้านมันนั่น พื้นที่บ่ยาวครับวาวบ่ฮอดลม สนุกกับพ่อได้ยินเนาะลมล่างดีแต่ว่าลมเทิง บ่ปานใดครับผม วาวขยับลงมาอยู่ นะครับคนมักวาวก็เล่นวาวคือเก่านะครับผม พอดีอัดคลิปอยู่ข้างถนนอาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อครับผม ต้องขอโทษขออภัยจักหน่อยครับผม บ่มีหม่องลองก็มาลองนี่แหละครับ ว่าวแม่ลูก ยังใส่เฮาจักหน่อยครับผม นี่แหละครับอยู่นี่ นะครับผม เดี๋ยวจักหน่อยเสียวลงแล้วครับเพราะว่ามัน บ่ได้มีเวลานะครับเนาะต้องไปอยู่ร้านขายของ ได้แล่นจักหน่อยก็เอานะครับพี่น้อง ถึงง่ายครับผมว่าวลูกน้อยหรือว่าวสองมันมีหางก็คือว่าวจุฬาครับผมว่าวจุฬานี่ถ้าเกิด อกมันอ่อนจักหน่อยหรือดังมันอ่อนนี่มันจะหมุนเลยครับ นะครับ กับด้านข้างมันเป็นตรงหน้านะครับเนาะหามันตกใส่ขี้ตมใส่เขาเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจะมาด่า นะครับผมก็เอาว่าวนี่แหละครับว่าวมีหางเนี่ยมาเรียนดีกว่า นะครับผม ลมล่างดีครับแต่ว่าลมบนไม่ค่อยดีปานใด สนุกกับพ่อได้ยินจักหน่อย บ่ฮู้ว่าสิเข้าในกล่องบ่เด้อครับผม สำหรับสิไผสิเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผมจังใดก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ในเด้อครับผมฝากกดติดตามให้ช่องให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะในการเฮ็ดคลิปว่าวเฮ็ดสนูแลนว่าวอีหยังเกี่ยวกับว่าวนี่แหละครับผม นะครับ ตอนนี้ว่าวกำลังซัดขึ้นไปอยู่ ลมแห้ง แข็งตัวนี้ครับ ดันลม นรกอย่างเดียว ครับผม คลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้ส่ำนี้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันไหมครับผมสวัสดีครับ สภาพเอาลงครับผม สมบูรณ์ดีทุกอย่าง ครับผมปีกแข็งครับตัวนี้ ไว้ดันล่มแบบนี้แหละครับผม นี่ครับ ปีกล่าง ปีกทึ่งครับผม ผ้าล่มสามสี